องค์กฐินผืนละ 500 บาท
สวัสดีนะคะดิฉันกองการทิพย์เสนานะคะแล้วก็มากับเพื่อนๆ 4 คน
ผืนละ500 บาทท่านใดสนใจเรียนเชิญเลยนะครับ
มาด้วยจิตศรัทธา
อยู่บริเวณกองอำนวยการด้านนี้
วัดกิ่งแก้ว วัดกิ่งแก้ว
นะครับ
ด้วยหลวงปู่เผือกดิฉันตั้งจิตอธิษฐานว่า
องค์กฐินผืนละ 500 บาทนะครับผืนละ 500บาท
คราวนี้นะขอวัดกิ่งแก้วขออย่าตรงกับวัดไหนๆเลย
เงินทุกบาททุกสตางค์
ขอให้ดิฉันเนี่ยได้มากฐินในครั้งนี้ด้วยจิตอันเป็นศรัทธา ก็เลยตั้งต้นกฐินนะคะ
ก็ จะเข้าสู่วัดทุกบาททุกสตางค์เลย
ตั้งต้นกฐินกองนี้นะคะ ขอให้ได้ญาติโยมก็ตั้งใจทำกันเยอะแยะ
ผืนละ 500บาทเท่านั้นนะครับเรียนเชิญนะครับ
และดิฉันก็มีอาการปวดหลังนะคะ หลังยอกเป็นอยู่2 อาทิตย์ ก็เลยได้อธิษฐานแก่หลวงปู่เผือกว่า ขอให้ลูกได้หายนะ ถ้าลูกหายแล้วก็ขอให้ลูกได้ไปงานกฐินของหลวงปู่เผือกในครั้งนี้ ในที่สุดลูกก็หายจริงๆ
นะครับ
สาธุค่ะ
ไม่เอาวันนี้
ด้วยบุญบารมีของหลวงปู่เผือกช่วยให้ลูกได้หาย
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
และก็ปีหน้าฟ้าใหม่ยังไงขอให้ลูกได้มาทำบุญกับหลวงปู่เผือกอีกนะคะ
ผืนละ 500 บาทครับผืนละ 500 บาท เหลืออีก8 อันนะฮะ
วัดกิ่งแก้วค่ะดีมากๆเลยค่ะดิฉันมาด้วย
ช่วยกัน นะครับ ช่วยกันอุดหนุนพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ก็
ดวงจิตศรัทธานะคะและก็หมู่บ้านไทยสมุทร ช่วยกันปักต้นมานะคะ
จะได้เข้าสู่วัดนะครับ
ค่ะ
500บาทนะครับ 500 บาท
ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีนะคะ ขอบคุณ